อันนี้เราจะ ทำการเช็คเบื้องต้นครับผม กระบอกเบรกก็ ไม่มี น้ำมันรั่วซึม ต่อไปเราจะดูผ้าเบรกครับผม ผ้าเบรกก็เหมือนใกล้จะหมดแล้วครับ ข้างนี้ก็ไม่รั่วไม่ซึม ข้างนี้ก็ไม่มีน้ำมันรั่วซึมครับ เราจะมาดูผ้าเบรกข้างนี้ครับ เหมือนมีอะไรผิดปกติ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นนะครับเห็นก้อนอะไรไหมครับ ผมจะเคลียร์ดู ครับอันนี้ล้อหลังฝั่งขวาครับ เหมือนมีก้อนอะไรข้างในครับ เบรกก็ห่างก็ใกล้จะหมดนะครับ ล้อนี้เดี๋ยวเราจะถอดดูครับผม ผ้าเบรกนี้หมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ไอ้ที่เราเช็คเจอที่แรก ผ้าเบรกแตก บิดออกเลยครับ หลังจากที่เราเช็คเบื้องต้นครับ นี่เราได้ถอดออกมาดูแล้วครับ เบรกแตก
ว่าหาให้ไม่ได้ หาได้ที่โอนอยู่
จระบีก็ดำแล้ว นี่ครับ ข้างที่ เรามุดเข้าไปเจอว่ามีเศษ อะไรอยู่ข้างใน นี่ครับ เจอแล้ว เอาเบรกแตกครับ ปิดเลย อันนี้ล้อหลังฝั่งขวา สาเหตุที่เบรกมันดังมีเสียง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นครับ อันนี้ล้อหลังฝั่งซ้าย เบรกเสื่อมสภาพแล้ว แตกร้าวมาแล้ว กระบอกเบรกก็เริ่ม มีน้ำมันซึมนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนยกชุดเลยครับ
ผมตอบรอเล่นงานรอในทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องถึงนี่ รถเลยเนี่ย
อันนี้ล้อหน้าฝั่งซ้าย
หัวนะ พอแล้วบางคนเลยมาตะเปิดอ่ะ มันปลัดแต่ก็จีนไม่รั่วเนี่ย
แตกแล้วเนี่ย ลูกยางแตกแล้ว
ลูกยางขับเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
แตกแล้ว มันเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมันอายุการใช้งานนานแล้ว เสื่อมสภาพหมดแล้ว เลขไมล์มัน 700,000 แล้ว มัน ถึงเวลาแล้ว
ยืนนู่นยืนนู่นเนี่ย แต่ก็ละมั้ง
อันนี้จะ ทำช่วงล่างด้วยครับ เป็นลูกหมากคันชักคันส่ง แล้วก็บูชแหนบ พอดีเขาให้เช็คเบรกก็เลย ถอดเช็คแล้วก็เจอเลยครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าเบรก เจียจานแล้วก็กระบอกเบรกด้วย โอเคครับผม นี่ทำการเจียจานครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้ว